ส่วนวันข้างนี้วันเดี๋ยวนี้ รักษาศีลไว้ ทำในรูปแบบทุกวันทุกวันตั้งอกตั้งใจไป เวลาทำในรูปแบบอย่าให้จิตพลาดไปสองด้าน อันหนึ่งหลงลืมกรรมฐานที่ทำอยู่ อันหนึ่งไปเพ่งจ้องกรรมฐานที่กำลังทำไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง เนี่ยทำไปเรื่อยๆทำกรรมฐานไปนะจิตจะค่อยตั้งมั่นมีกำลังขึ้นมา จำได้ไหมมีศีลนะ ทำในรูปแบบ นะเวลาทำในรูปแบบไม่ใช่เอาเป็นเอาตาย นะทำด้วยความมีสตินะเช่นเราอยู่กับพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยจิตมันหนีพุทโธไปรู้ทัน จิตมันไปจ้องพุทโธเอาเป็นเอาตายกับพุทโธรู้ทันเนี่ย ตรงที่เรารู้ทันว่าจิตสายไปสายมาไหลไปไหลมาเนี่ย จิตจะตั้งมั่นขึ้นมา นี่พอจิตตั้งมั่นเกิดบ่อยๆนะจิตจะมีกำลัง เมื่อจิตมีกำลังแล้วขันธ์มันจะแยก พอจิตเราตั้งมั่นเนี่ยสติระลึกรู้กายมันเห็นเลยกายกับจิตนะคนละอันกัน นะ แยกจากกันแล้ว พอสติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ก็จะเห็นเวทนากับจิตมันแยกออกจากกัน สติจิตตั้งมั่นนะสติระลึกรู้สัญญาความจำได้หมายรู้จะเห็นในสัญญากับจิตเป็นคนละอันแยกออกจากกัน จิตตั้งมั่นอยู่เห็นความปรุงดีปรุงชั่วคือสังขารนะ ก็จะเห็นว่าสังขารไม่ใช่จิตหรอก เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองจิตมันอยู่ต่างหากนะเนี่ยค่อยรู้ค่อยดูเรื่อยๆนะขันธ์มันแตกตัวออก เมื่อขันธ์มันแตกตัวออกแล้วเนี่ยมันจะเห็นเลย ขันธ์แต่ละขันธ์ไม่มีตัวเรา ร่างกายเนี่ยไม่เคยบอกนะว่ามันคือตัวเรา จิตที่คิดผิด จิตที่หมายรู้ผิดจิตที่คิดผิดจิตที่เชื่อผิดผิดมันก็ไปคิดว่าร่างกายคือตัวเรา ทั้งๆที่ร่างกายไม่เคยบอกเลยว่าร่างกายคือตัวเรา นะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรามันเป็นวัตถุธาตุเป็นธาตุที่ไหลเข้าไหลออกตลอดเวลา เป็นธาตุที่ยืมโลกมาใช้เท่านั้นเอง นะ เนี่ย มันจะละความเห็นผิดแล้วใช่ไหม แล้วพอสติระลึกรู้นามธรรมทั้งหลายนะจะเห็นเวทนาสัญญาสังขารนะ เป็นของถูกรู้ไม่ใช่เรามีจิตที่เป็นเราอยู่อันเดียว นอกนั้นไม่ใช่เราละ นี่พอมีจิตเป็นเรานะจิตตัวนี้ต้องเป็นจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่นะ แล้วเราก็จะเห็นจิตผู้รู้เองก็เกิดดับ นะเนี่ยจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงนะ เดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวหลงไปคิดเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวหลงไปดู เดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวหลงไปฟังนะเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวหลงไปดมกลิ่น เดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปรู้รส เดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้หลงไปทางร่างกายไปรู้สัมผัสทางร่างกาย เดี๋ยวเป็นผู้รู้เป็นผู้หลงทางใจหลงไปคิดนึกปรุงแต่งอะไรเงี้ยมันจะเห็นนะผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับ เอ๊ะผู้รู้ มันไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเราเหมือนกันมันจะเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้คิดเราเลือกไม่ได้ เนี่ยดูซ้ำๆๆนะ จิตมันปิ๊งขึ้นมาเลยนะว่าผู้รู้ก็ไม่ใช่ตัวเราอ่ะนะมันรู้เองนะ ไม่ใช่คิดนะมันรู้ เนี่ย เพราะงั้นเรารักษาศีลห้านะทำในรูปแบบไปตอนทำในรูปแบบนะจิตเผลอไปลืมกรรมฐานรู้ทันจิตไปเพ่งกรรมฐานรู้ทัน จิตเราจะมีกำลังขึ้นมามีผู้รู้ขึ้นมา เมื่อมีผู้รู้แล้วก็ดู สติระลึกรู้ขันธ์นะขันธ์จะแตกตัวออก แล้วแต่ละขันธ์นั้นแสดงไตรลักษณ์ ร่างกายไม่ใช่เราจะเห็นง่ายที่สุด เพราะมันหยาบที่สุดต่อมาจะเห็นสุขทุกข์ก็ไม่ใช่เราเป็นของผ่านมาผ่านไปดีชั่วก็ไม่ใช่เราผ่านมาผ่านไปเหลือจิตเป็นเรา ดูเรื่อยๆนะก็จะเห็นว่าจิตเองเกิดดับ เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้เพ่งเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสอะไรเงี้ยเห็นมันเกิดดับเกิดดับ มันไม่เที่ยง แล้วมันไม่อยู่ในอำนาจบังคับมันไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่คิดนะ ดูซ้ำๆๆจนกระทั่งจิตมันยอมรับความจริง กิเลสตัณหานะมันทน สติปัญญาเราไม่ได้หรอกความโง่มันทนสติปัญญาเราไม่ได้หรอกดูไปเรื่อยๆนะสุดท้ายก็หายโง่ รู้ความจริงแล้วตัวเราไม่มี นั่นคือพระโสดาบัน นะ แล้วการภาวนาที่เหลือก็ทำอย่างเดิมนี่แหละทำไปเรื่อยๆนะ แต่ความรู้ความเข้าใจก็จะละเอียดประณีตขึ้นไปเรื่อยๆ มีคราวหนึ่งหลวงพ่อก็ไปกราบครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่สุวัจน์สุวัจโจหลวงพ่อมีครูบาอาจารย์เยอะนะ 30-40 องค์นะหลวงพ่อเรียนด้วย หลวงปู่สุวัจน์นะท่านก็สอน บอกว่า พระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันต์เนี่ย เห็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละแต่ความรู้ความเข้าใจยังไม่เท่ากันนะ ไม่มีอะไรหรอกทิ้งมันไปให้หมดเลย นะจริงๆไม่มีอะไรหรอก นะ หลวงปู่ท่านบอกทิ้งไปให้หมดเลยหลวงพ่อก็มองท่าน มันง่ายอย่างนั้นหรอ หลวงปู่ทิ้งได้เนี่ยไม่เราทิ้งไม่ได้อ่ะ <laughs> เราต้องทำก่อนแต่ท่านบอกใบ้ไว้แล้วจริงๆทิ้งหมดเลย ทิ้งขันธ์ห้าเลยนั่นแหละทิ้งกระทั่งตัวจิตผู้รู้นั่นแหละ เราต้องทิ้งไปให้หมดเลยไม่มีอะไรแล้ว มันใจเป็นใจรักทั้งนั้นแหละนะ เนี่ยภาวนานะสุดท้ายเราก็จะรู้ความจริงของขันธ์ห้า ความจริงเบื้องต้นคือมันไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มี ความจริงขั้นกลางก็คือร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์นะความจริงขั้นท้ายก็คือจิตนั้นเป็นตัวทุกข์ นี่ความจริงสามระดับนะ ถ้าเข้าใจความจริงสุดขีดเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่แล้ว จิตที่จะไม่เข้าไปรวมกับอารมณ์อีกต่อไป จิตไม่เสวยอารมณ์ จิตรู้อารมณ์นะแต่ไม่เข้าไปเสพอารมณ์อ่ะ ไม่เข้าไปเสพ เพราะฉะนั้นเรา จิตพวกเราสังเกตไหมมันจะวิ่งเข้าไปเสพอารมณ์ เวลารู้อะไรนะมันจะไหลเข้าไปเกาะตรงนั้นนะ มีตัณหามีอุปาทานแล้วก็ไปเสพอารมณ์อยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยถ้าภาวนาสุดขีดนะจิตมันไม่เสพอารมณ์นะมันรู้ จิตชนิดนี้ตำราเขาเรียกว่าชวนะ เรียกว่ามหากิริยาจิต เป็นมหากิริยาจิต ของเรามันเป็น กุศลจิตอกุศลจิต แต่ของพระอรหันต์ท่านเป็นกิริยาจิต คือจิตที่ไม่เสพอารมณ์ รู้เห็นไปเท่านั้นเอง บอกแผนที่อันนี้ไว้ให้นะ ทรงจำไว้หรือไม่ก็ไป เวลาเขา เอาไปขึ้น YouTube ขึ้นอะไรเซฟเอาไว้ นะ วันหนึ่งข้างหน้าจะได้ใช้ เพราะว่า ต่อไปไม่มีใครสอนหรอก วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้